ไปเที่ยวบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนญี่ปุ่นเขาเชิญไปกินข้าวเที่ยง ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะวันนี้เราไปจะเดินทางไปนูซ่า เพื่อนญี่ปุ่น เพื่อนชาวญี่ปุ่นเชิญไปกินข้าว ก็ขับรถเลียบทะเลมาริชิโดเขาเรียกว่าอะไร แม่น้ำมาริชิโดกันนะเพื่อจะไปนูซ่ากัน แต่ว่ามา drop ลูกสาวลงที่ห้างสรรพสินค้าหน่อย ที่ซันชายพลาซ่าเพราะว่าเขาไป hang out กับเพื่อนๆเขา teenager นะวันอาทิตย์เขาไปสนุกสนานกับเพื่อนไปดูหนังกินข้าวอะไรกันตามภาษาวัยรุ่นของเด็กที่นี่ ก็ดูอากาศนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่อนข้างจะสวยสดงดงามทีเดียวท้องฟ้าสีครามโอ้เหมาะกับการปิกนิกมากนะคะ เสียดายน่าเสียดายวันนี้เราไม่ปิกนิกค่ะเราจะกินข้าวในบ้าน ก็เตรียมมาอาหารมาก็มีส้มตำทำส้มตำไทยไปแล้วก็ไก่ย่างหนึ่งตัวเพื่อนก็ชอบ แล้วก็มาแวะซื้อของสำคัญนิดหน่อยที่ห้างนี้ Oh my goodness, <laughs> what a cute.
That's how you drink it.
Yeah, he was out there.
Look at that yummy food. What is this?
It's I forgot what it's called.